สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิต
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปปั่นกันนะครับ
อืม
ก็จะประมาณรอบสองรอบนี่แหละ แล้วเราก็จะพาไปทานอาหารอร่อยๆกัน
อืม ใช่ จะบอกว่าร้านอาหารที่เราจะพาไปทานนะคะ อยู่ใกล้ๆลู่ปั่นนี้เลย
จะเป็นร้านอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปปั่นกันก่อนแล้วเราค่อยมาดูกันใส่แมสด้วย
อ่ะใส่แมสด้วย ใส่ให้หน่อย ไปกันเลยค่ะ
ไป
ตอนนี้เราสองคนก็ปั่นกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บรถกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ
วันนี้เราก็มาที่ป้าแก้วไก่ย่างหนังกรอบกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยว Mim กับพี่จินขออนุญาตถอดแมสสักครู่นะคะ พอเข้ามาถึงที่ร้านนะคะ เราก็จะเห็นนี่เลย โปรโมชั่นวางอยู่บนโต๊ะนะคะ คือคนเล็กมีดโต
โอ้โห
โอ้
ทำไมโคตรเท่อะยังกับหนังฮ่องกง
เมื่อเราทานครบนะคะ 1,000 บาท เราจะได้มีดชุดนี้ไปเลยค่ะ มี2แบบ
และถ้าเราทานครบ 2,000 บาท เราก็จะได้มีดชุดนี้ไปเลย
ชุดใหญ่ไปเลยค่ะนี่
เอามาให้ดูก่อน
แอบเอามาให้ดูด้วยนะคะ
ให้ดูก่อน
นี่คือชุดเล็กนะคะ
วายชุดเล็กอ่อน นี่ชุดใหญ่นี่
สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ทานอาหารช่วงเวลา 5 โมงถึง 3 ทุ่ม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 เฉพาะสาขาลาดกระบังเท่านั้นนะคะ อย่าลืมสแกน QR code เพื่อรับโปรโมชั่นหรือสิทธิพิเศษอื่นๆด้วยนะคะ นี่เลย
มาดูสิ่งที่เราสั่งกันมาเนาะ อย่างแรกเลย ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต่อมาก็จะเป็นถุงทองไส้กุ้ง ส้มตำไทย ลาบทอด คอหมูย่าง ยำวุ้นเส้น ไส้กรอกอีสาน ทอดสมุนไพร ไก่ย่างหนังกรอบ ท้ายก็คือ ส้มตำ ข้าวโพด
1 hour later.
1,202 บาท
เย
แล้วเราก็แลกเป็นชุดเล็ก
้ โอเค <laughs> ได้มีดกลับบ้านแถมอิ่มอร่อยด้วยนะคะ
โอ้โห
อยากได้มีดแบบเราแบบนี้นะคะ มาทานที่ป้าแก้วไก่ย่างหนังกรอบให้ครบ 1,000 บาทก็รับไปเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมสแกน QR code เพื่อติดตามกิจกรรมดีๆจากทาง KOMKOM ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย